สายเปย์ไอเป็นตั้งสายใจอยากได้อันใดสิจัดให้ทันทีบ่มีกะขอพอบ่มีกะขอแม่คันว่าเพื่อฮักแท้ขอแม่บ่มี
One, two, three, come on!
สามารถที่จะใช้งานได้ก่อนเพราะพี่จิ๋วเนี่ยไปเรียนเบื้องต้นมาแล้วนะครับแต่ว่าเรื่องของครบสูตรเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาสอนหลังจากที่เราติดตั้งเครื่องกันเสร็จนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวยังไงก็เจอกันครั้งหน้านะครับพี่จิ๋วผมจะมาสอนให้เต็มที่นะครับและผมการันตีได้ว่าร้านนี้จะเป็นร้านหนึ่งครับผมที่ทำเงินจากหลักพันเป็นหลักหมื่นจากหลักหมื่นเป็นหลักแสนแน่นอนครับขอบคุณพี่จิ๋วมากครับครับสวัสดีครับ สวยงามกว่านี้อย่างแน่นอนเลยถ้าผมมาทำใน EP หน้ายังไม่รู้ว่าเป็น EP ไหนที่ผมจะเข้ามาสอนแล้วก็ทางทีมช่างเนี่ยจะเข้ามาติดตั้งนะครับยังไงคอยติดตามชมนะครับ อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดติดตามนะครับผมในช่องของเควินด้วยนะครับช่องเควิน Channel หรือว่าช่องเควินสายเปย์รายการนี้ชื่อว่ารายการสอนอาชีพรวยด้วยคาร์แคร์เราจะติดตามนักเรียน ทำแค่ช่องละ30วินะครับ ใช้ได้ครับเดี๋ยวผมส่งวิธีการล้างให้หมดเลย หรือว่าเสื้อสูทก็ได้ หรือรองเท้าเราเนี่ย ครับ ดูคราบ เนี่ยครับนี่คือคราบ เห็นชัดเห็นนี่เห็นชัดเลยเพราะเสื้อสูท นะครับ ใช่ไหม ครับสวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับวันนี้ผมก็มีโอกาสนะครับไปทำวอล์กนอกพื้นที่อีกแล้วนะครับ ก็วันนี้จะไปดูหน้างานนะครับร้านของพี่จิ๋วนะครับ ที่เป็นนักเรียนเนี่ยนะครับรุ่นที่189นะครับตอนนี้โครงสร้างเขาเสร็จเกือบหมดแล้วนะครับคือภาพเดิมเนี่ยถ้าเราไปวันนี้น่าจะไม่เหลือแล้วนะครับน่าจะเป็นร้านที่สวยพอสมควรนะครับ วันนี้ผมจะไปส่งเครื่องบางส่วนให้กับลูกค้านะครับแล้วก็ในส่วนตรงนี้ก็คือจะไปดูนะครับในส่วนของหน้างานเพิ่มเติมให้กับลูกค้าด้วยนะครับวันนี้ผมไปกับช่างปื้อครับนี่นะครับช่างดำเนินนะครับ อันนี้เขาเรียกว่าช่างในดวงใจนะครับคนนี้นะครับใครๆก็อยากไปด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปถึงหน้างานนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่าพื้นที่ของลูกค้าเนี่ยของพี่จิ๋วเนี่ยนะครับเขาเป็นยังไงกันบ้างนะครับแล้วก็ทำอะไรไปบ้างแล้วนะครับแต่ผมว่าตอนนี้เกิน80แน่ๆนะครับเดี๋ยวไปเจอกันที่หน้างานนะครับไปครับ สวัสดีครับ มาพบกับผมอีกแล้วนะครับผมกับโค้ชเควินนะครับวันนี้นะครับผมมานะครับผมในส่วนของร้านของพี่จิ๋วนะครับ กับ ช่องนี้นะครับผมช่องเควินสายเปย์กับรายการสอนอาชีพรวยด้วยคาร์แคร์นะครับวันนี้ผมพามาพบกับในส่วนของนักเรียนนะครับผมรุ่นที่189นะครับซึ่งไปเรียนมาเนี่ยนะครับผมหมาดๆนี่เองนะครับซึ่งวันก่อนที่ผมพานะครับในส่วนของ FC เนี่ยนะครับหรือว่าท่านผู้ชมเนี่ยมาดูเนี่ยนะครับตอนนั้นยังเป็นพื้นที่ที่ยังไม่ได้ปรับอะไรเลยนะครับโครงสร้างก็ยังไม่ได้ขึ้นอะไรเลยนะครับเป็นแค่พื้นที่โล่งๆนะฮะแต่วันนี้นะครับโครงสร้างขึ้นเรียบร้อยแล้วนะครับประมาณ 80% แล้วครับผมเหลือแค่บางจุดเท่านั้นเองนะครับที่ยังไม่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับผมตามจุดต่างๆว่าวันนี้นะครับผมเขาเริ่มไปถึงไหนแล้วนะครับและวันนี้ผมมีโอกาสนะครับเอาเครื่องมือบางตัวนะครับที่ทางลูกค้าเนี่ยนะครับ เขานะครับอยากจะเอามาทดลองใช้ก่อนนะครับผมรอระหว่างร้านเนี่ยนะครับยังไม่เสร็จเนี่ยนะครับ ก็น่าจะไม่เกินสิ้นเดือนนี้แล้วนะครับน่าจะได้ลงเครื่องมือต่างๆนะครับและพร้อมให้บริการกับลูกค้านะครับผมในประมาณกลางเดือนพฤษภาคมนี้นะครับยังไงนะครับผมคอยติดตามกันเรื่อยๆครับผมในวันที่ผมมา train เนี่ยผมก็จะมาบอกอีกครับผมว่า ร้านนี้นะครับผมเป็นยังไงบ้างการ train แบบไหนบ้างแล้วมีเมนูไหนกันบ้างนะครับเดี๋ยวสักครู่นะครับผมจะพาไปดูจุดต่างๆนะครับ ที่ยังไม่แล้วเสร็จแต่ว่าตอนนี้เนี่ยพื้นที่ทั้งหมดเนี่ยที่ทำไปแล้วเนี่ยนะครับประมาณ 80% แล้วนะครับก็อยากให้คอยติดตามนะครับผมคอยดูกันนะครับเพราะว่าตอนนี้ในส่วนของตัวแท่นเนี่ยนะครับผมก็กำลังนะครับขึ้นโครงแล้วนะครับเหลือแต่ว่าเทนะครับผมแล้วก็ฉาบปูนนะครับในส่วนของห้องเก็บของเนี่ยนะครับก็ จะแล้วเสร็จแล้วครับผมขึ้นโครงเรียบร้อยแล้วเหลือแต่ก่อฉาบนะครับแล้วก็ก่อตัวอิฐบล็อกเนี่ยนะครับขึ้นมาเท่านั้นเองนะครับทุกอย่างก็จะ perfect นะครับส่วนในส่วนของความแสงสว่างนะครับก็จะมีในส่วนของตัวไฟเนี่ยนะครับผมที่มันห้อยลงมานะครับเพื่อเพิ่มความสว่างส่วนตัวพื้นเนี่ยนะครับเราก็จะปูกระเบื้องนะครับผมสลับขาวกับดำนะครับเพื่อเพิ่มความสวยงามและเพิ่มแสงสว่างนะครับ หลักการของคาร์แคร์เนี่ยนะครับง่ายๆเลยในการทำเนี่ยนะครับ1นะครับ หลักการง่ายๆนะครับถ้าพูดตามภาษาชาวบ้านเลยก็คือดินน้ำลมไฟดินนะครับพื้นที่เนี่ยนะครับเราต้องกว้างนะครับในการรับบริการลูกค้าได้นะครับ แล้วก็ในส่วนของพื้นที่ที่ท่านเห็นเนี่ยนะครับ ทั้งหมดเลยนะครับต้องสามารถที่จะรับรองนะครับในส่วนของรถเนี่ยที่จะเข้ามาต่อวันเนี่ยวันหนึ่งเนี่ยนะครับผมไม่ต่ำกว่า20 คัน ที่สำคัญนะครับระหว่างเสาแต่ละเสาเนี่ยนะครับร้านคาร์แคร์เนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยเสาจะน้อยครับ เพราะว่าเราใช้นะครับวิธีการก็คือค้ำหลังนะครับข้างหน้าเนี่ยจะไม่มีเสาเพื่อสะดวกนะครับในการถอยรถเข้าถอยรถออกนะครับ จุดต่างๆที่มันจะต้องมีเช่นปลั๊กนะครับปลั๊กไฟในสำคัญมากปลั๊กไฟทำไมต้องมีทุกจุดครับทำไมต้องมีทุกเสาเพราะว่าถ้าเกิดว่าวันนี้ไม่มีทุกเสาเนี่ยนะครับเวลาใช้งานเนี่ยลากเครื่องมือไปลากเครื่องมือมาเครื่องมือจะเสื่อมสภาพเร็ว2ไม่สะดวกต่อการใช้งานอย่างแน่นอนครับเดี๋ยวสักครู่นะครับผมจะพาไปชมตามจุดต่างๆที่ช่างเนี่ยกำลังทำอยู่นะครับเดี๋ยวคอยพบกันนะครับติดตามนะครับผมครับสวัสดีครับโอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะพามาชมจุดต่างๆนะครับผมของทางร้านเนี่ยจุดนี้นะครับผม ตอนแรกเริ่มเลยเนี่ยนะครับจุดนี้เนี่ยเราจะทำเป็นห้องรับรองลูกค้าแต่ว่าเนื่องด้วยในส่วนของพื้นที่เนี่ยนะครับมันไปติดกับในส่วนของเทศบาลนะครับเราก็เลยต้องปรับจุดนี้นะครับที่ท่านเห็นในภาพเนี่ยนะครับให้เป็นโซนนะครับเขาเรียกว่าโซน outdoor นะครับจะจัดเป็นสวนนะครับในอนาคตจะสวยกว่านี้นะครับในส่วนของตัว ห้องที่ท่านเห็นเนี่ยนะครับผมด้านบนเนี่ยนะครับก็จะเป็นในส่วนของตัวไฟนะครับที่เราจะห้อยลงมานะครับประมาณ1เมตรเพื่อเพิ่มความสว่างส่วนตัวพื้นตรงนี้นะครับผมเดี๋ยวจะปูกระเบื้องทั้งหมดเลยนะครับและที่ผมบอกไว้นะครับผมในคลิปตอนต้นเนี่ยนะครับตัวเสาต่างๆเนี่ยที่ท่านเห็นเนี่ยนะครับอันนี้จะมีในส่วนของตัวปลั๊กไฟนะครับบล็อกสวิตช์ทั้งหมดเลยเพื่อสะดวกนะครับผมในการใช้งานแต่ละจุดเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราปลั๊กน้อยเนี่ยนะครับในการใช้งานนะครับมันก็ค่อนข้างลำบากซึ่งที่นี่เนี่ยนะครับทางนักเรียนที่มาเรียนเนี่ยคุณจิ๋วเนี่ยเขาทำปลั๊กไว้ทุกจุดเลยนะครับอันนี้ก็มีจุดหนึ่งนะครับโซนนี้นะครับผมก็จะมีจุดหนึ่งเห็นไหมฮะ คือจะมีทุกจุดเลยนะครับซึ่งสะดวกสบายมากๆเลยในส่วนของการทำงานเนี่ยนะครับผมของทาง ลูกค้าที่มาใช้บริการเนี่ยนะครับแล้วก็พนักงานเนี่ยจุดนี้ก็จะมีปลั๊กนะครับซึ่งพื้นที่ใช้สอยตรงนี้นะครับเยอะมากสามารถจอดรถได้เยอะนะครับอย่างเช่นเนี่ยนะครับตรงจุดนั้นเนี่ยถึงโซนนี้จอดรถได้ประมาณ3คันนะครับที่ท่านเห็นเนี่ยนะครับแล้วก็ตรงโซนนี้ก็จอดรถเพื่อพักรถได้1คันหน้าอนาคตน่าจะทำเป็นห้องเคลือบแก้วนะครับในอนาคตนะครับเดี๋ยวผมพามาดูตรงนี้นะครับห้องนี้นะครับผมจะทะลุนะครับผมไปในส่วนของตัวจุดเปียกนะครับจุดเปียก อันนี้จะเป็นแท่นมาตรฐานเลยนะครับผมแท่นมาตรฐานเนี่ยนะครับต้องสูงอย่างน้อยเนี่ยนะครับ65เซนแต่ตัวนี้เนี่ยสูงมากนะครับสูงถึง70เซนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับในความสูงเนี่ยสามารถที่จะเดินล่างเนี่ยนะครับผมไม่อัดฉีดได้ทั้งหมดเลยนะครับเดี๋ยวผมพามาดูเรื่อยๆนะครับแล้วก็ความยาวนะครับผมจากในส่วนของตรงนี้เนี่ยนะครับผมยาวไปถึงตรงนี้นะครับ ประมาณ7เมตรนะครับประมาณนี้นะครับแล้วก็เราต้องตี slope ลงมานะครับต้องตี slope ลงมาเพื่อให้รถเตี้ยเนี่ยนะครับสามารถขึ้นได้ด้วยนะครับเนี่ยตี slope ขึ้นไปเลยนะครับแต่ที่ร้านเนี่ยดีอย่างหนึ่งคือปกติเนี่ยความกว้างนะครับผมของตัวแท่นเนี่ยมันจะประมาณเมตรหนึ่งแต่ที่นี่เขาจะทำเต็มเลยครับผม ทำเต็มเลยประมาณ3เมตรเห็นจะได้นะครับซึ่งในการเดินเนี่ยนะครับมันจะเดินสะดวกมาก เด็กเวลาทำงานเนี่ยก็จะทำงานสบายนะครับส่วนตรงนี้นะครับเขาจะกั้นนะครับจะกั้นเพื่อเวลารถขึ้นมาเนี่ยบังเอิญสมมุติว่าล้อเราไม่ตรงอะไรเงี้ยมันมีโอกาสพลิกออกไปได้แต่ที่นี่เขาจะทำแนวกั้นไว้เลยซึ่งเป็นการ safety ที่ดีมากๆนะครับถ้าเกิดร้านไหนจะเอาแบบตรงนี้นะครับผมไปใช้งานก็ได้นะครับเดี๋ยวผมพามาดูจุดต่างๆที่สำคัญอีกนะครับคือจุดนี้ครับจุดนี้ก็เป็นจุดหนึ่งครับที่สำคัญนะครับอันนี้นะครับเขาเรียกว่าทางระบายน้ำนะครับคุณต้องมีนะครับ ที่สำคัญต้องมีบ่อพักครับที่ท่านเห็นอยู่เนี่ยนะครับที่ช่างทำอยู่เนี่ยอันนี้เขาเรียกบ่อพักทรายบ่อพักทรายจะมีทั้งหมดนะครับผม3จุดด้วยกันนะครับคือจุดนี้นะครับลึกประมาณกี่เมตรนะครับช่าง ลึกประมาณกี่เมตรนะครับ ครับบ่อนึงอ่ะ1 เมตรใช่ไหมครับ1 เมตรนะครับเพื่อให้ทรายเนี่ยนะครับผมสามารถที่จะลงไปอยู่ได้นะครับแล้วก็ตักขึ้นมาได้ส่วนน้ำเนี่ยมันก็จะไหลนะครับผมไปลงท่อนะครับผมของทางเทศบาลตรงนู้นนะครับเดี๋ยวตามมาทางนี้เลยครับเดี๋ยวผมมาดูนี้ต่อนะครับ จุดนี้นะครับผมก็จะเป็นในส่วนของ จุดที่เราจะทำนะครับในส่วนของห้องน้ำแล้วก็ห้องเก็บของห้องเก็บของเนี่ยนะครับผมของที่นี่เนี่ยอยู่ที่ประมาณ3เมตรนะครับซึ่งถ้าเกิดว่าพื้นที่ใช้สอยจริงๆเนี่ยนะครับประมาณ3คูณ2เนี่ยนะครับผมก็กำลังพอดีซึ่งสามารถไว้เครื่องมือสามารถไว้น้ำยาอะไรได้แต่ที่นี่ก็คือทำกว้าง3เมตรยาว3เมตรนะครับซึ่งก็เป็นพื้นที่ที่ ดีพอสมควรนะครับแล้วก็ในโซนตรงนี้นะครับก็จะตั้งนะครับผมเป็นในส่วนของตัวถังนะครับซึ่งเป็นถังพักนะครับถังพักน้ำนะครับเพื่อเอาไว้นะครับผมเวลาสมมติว่าน้ำไม่ไหลน้ำขาดแคลนอะไรประมาณนี้นะครับนี่แหละครับก็คือในร้านนะครับผมที่จะเกิดขึ้นนะครับต้นเดือนหน้าอย่างแน่นอนนะครับยังไงคอยติดตามใน EP ต่างๆนะครับซึ่ง EP นี้เนี่ยที่ผมจะลงเนี่ยนะครับก็เป็น EP ที่ 13 แล้วครับ ซึ่งร้านพี่จิ๋วเนี่ยนะครับผมก็จะสวยงามกว่านี้อย่างแน่นอนเลยถ้าผมมาทำใน EP หน้ายังไม่รู้ว่าเป็น EP ไหนที่ผมจะเข้ามาสอนแล้วก็ทางทีมช่างเนี่ยจะเข้ามาติดตั้งนะครับยังไงคอยติดตามชมนะครับ อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดติดตามนะครับผมในช่องของเควินด้วยนะครับช่องเควิน Channel หรือว่าช่องเควินสายเปย์รายการนี้ชื่อว่ารายการสอนอาชีพรวยด้วยคาร์แคร์เราจะติดตามนักเรียนครับทุกๆรุ่นครับทุกๆที่ครับทั้งผู้ที่ประสบความสำเร็จแล้วทั้งผู้ที่ไปเรียนทั้งผู้ที่กำลังจะเปิดร้านทั้งหมดเลยครับเดี๋ยวสักครู่เราจะไปคุยกับเจ้าของร้านนะครับยังไงคอยติดตามนะครับผมครับขอบคุณครับสวัสดีครับ อันนี้นะครับมาสาธิตนะครับเครื่องซักพรมนะครับ มันก็จะดำๆ มันจะเป็นสีโอวัลติน
ส่วนมากคันนึงนี่ ถังน้ำถังนึงนี่พอ
มันขึ้นอยู่กับความสกปรก ทำแค่ช่องละ30วินะครับ สวัสดีครับครับโอเคนะครับวันนี้เรามาพบกับทางในส่วนของนักเรียนนะครับ Dallee Academy นะครับรุ่นที่189นะครับเดี๋ยวเราให้พี่เขาแนะนำตัวดีกว่านะครับว่าพี่เขาชื่ออะไรนะครับแล้วก็ร้านที่กำลังจะเปิดเนี่ยที่เรามาดูเนี่ยนะครับอยู่ตรงไหนนะครับผมเดี๋ยวพี่จิ๋วแนะนำนิดนึงครับ
ครับสวัสดีครับผมชื่อเปาอินครับ ดาลีรุ่นที่189
ครับโอเคตอนนี้ของพี่จิ๋วเนี่ยเปิด ไปทั้งหมดเนี่ยที่ทำอยู่เนี่ยนะครับของร้านเนี่ยประมาณกี่เปอร์เซ็นต์แล้วครับตอนนี้
น่าจะประมาณสัก 70-80%
80% แล้วเนาะนะครับก็เหลือแค่บางส่วนเท่านั้นเองใช่ไหมครับที่ยังไม่แล้วเสร็จนะครับก็น่าจะประมาณสิ้นเดือนนี้น่าจะแล้วเสร็จ
อย่างเร็วน่าจะ
อย่างเร็วนะ <laughs> อย่างเร็วแน่สิ้นเดือนนี้นะครับต้นเดือนหน้าน่าจะได้เปิดแล้ว
ครับ ถ้าเสร็จก็เปิดเลยครับ
เปิดเลยถ้าเสร็จแล้วเปิดเลยนะครับเสร็จแล้วก็คือหมายความว่าติดตั้งเครื่องนะครับ training นะครับพี่จิ๋วก็จะเปิดทำการเลยนะครับประมาณนี้โอเคงั้นเดี๋ยวผมมีคำถามถามพี่จิ๋วนิดนึงนะครับก็คือในส่วนของที่ไปเรียนนะครับพี่จิ๋วนะครับกับสถาบัน
ครับ
Dallee นะครับ Academy เนี่ยนะครับพี่จิ๋วเนี่ยนะครับมีนะครับผมในส่วนของความประทับใจตรงไหนบ้างนะครับกับทาง Dallee ครับ
ก็ประทับใจเรื่องอุปกรณ์ครับเรื่องวิธีการหรืออะไรเงี้ยครับ ที่ดาลีเขา ใช้ตามที่สอนจริงๆเพราะผมไปหลายที่มาเหมือนกัน
อ๋อไปหลายที่แล้วไปดูมาหลายที่แล้ว
ใช่ครับ ใช่
แต่ว่าก็คือเห็นที่นี่แล้วก็คือโอเคแล้ว
คือเขา ล้างได้แบบที่ว่าเขาแนะนำเราบางที่เขาแนะนำแต่เขาก็ไม่ได้ใช้ไปเลย
เหมือน ก็คือบางที่แนะนำเครื่องมือแบบนึงแต่ใช้อีกแบบนึง
ใช่ใช่
แต่ว่าที่นี่ก็คือใช้แบบไหนแนะนำลูกค้าแบบนั้น
ครับ
ที่สำคัญที่สุดเราใช้ในร้านของตัวเองด้วยนะครับประมาณนั้นนะครับแล้วก็ในส่วนนี้นะครับเหมือนที่ผมบอกอะสถาบันมีหลายที่เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นที่เรียนต่างๆหรือว่าที่เปิดกันมาเนี่ยเป็นร้อยแห่งเลยทำไมถึงเลือก Dallee Academy ให้เป็น partner หรือว่าเป็นในส่วนของคนที่เข้ามาดูแลล่ะครับ
ก็ได้ไปลอง ลองไปศึกษาครับก็ได้เข้าไปเรียนรู้ครับ ก็เลย แล้วก็เห็นว่าเขาเปิดมานาน
ครับ
ก็เลยมีความ มั่นใจครับ
มั่นใจ
ว่าโอเค เปิดแล้วน่าจะ support ได้
โอเคครับผมโอเคนะครับเนี่ยครับก็เป็นนักเรียนนะครับผมรุ่นที่189ใช่ไหมครับนะกับพี่จิ๋วนะโอเคนะครับก็เป็นนักเรียนอีกรุ่นหนึ่งนะครับที่เรามีความภาคภูมิใจนะครับแล้วก็ผมบอกเลยว่าพื้นที่นี้นะเป็นพื้นที่ที่ ผมยังไม่เคยเห็นคาร์แคร์ที่เป็นรูปแบบที่เป็นโครงสร้างแบบนี้ชัดเจนนะครับก็คือจะมีที่นี่แหละครับบ้านฉางนะครับก็ถ้า FC นะครับที่ดูผมอยู่นะครับอยู่แถวนี้เนี่ยนะครับเดือนพฤษภาคมนะครับผมแน่นอนเลยเปิดอย่างเป็นทางการนะครับยังไงก็เข้ามาใช้บริการได้นะครับแล้วก็ในส่วนของเมนูต่างๆผมบอกเลยว่าที่นี่มีครบจบทุกอย่างนะครับตั้งแต่การล้างนะครับ steamer นะครับโอโซนเครื่องซักพรมรวมไปถึงในส่วนของงานขัดเคลือบนะครับและอนาคตงาน glass coating หรือว่างานเคลือบแก้วเนี่ยมีแน่นอนนะครับพี่จิ๋วเนาะ นะครับงั้นเดี๋ยวให้พี่จิ๋วนะครับฝาก FC นิดนึงสำหรับคนที่แบบว่าคิดลังเลอยู่อยากจะทำคาร์แคร์หรือไม่อยากทำอะไรประมาณนี้นะครับลองฝากในส่วนของทาง FC ที่ดูอยู่หรือว่าผู้ท่านผู้ชมเนี่ยที่เขาสนใจอยากเข้ามาเรียนหรืออยากเข้ามาทำเนี่ยนะครับฝากนิดนึงครับ
ก็ สำหรับ คนที่สนใจครับลอง เข้ามาศึกษาก่อนดูได้ ก็เขาไม่ได้บังคับอะไรหรอกครับก็อยู่ที่เราตัดสินใจอยู่ดี
ใช่ถูกต้อง
ใช่ครับก็ต้องลองมาสัมผัสเองก่อนแล้วกันครับ แล้วเราค่อยตัดสินใจเอง
นะครับลองเข้ามาสัมผัสดูก่อนนะครับแล้วก็การตัดสินใจก็คืออยู่ที่นะครับผู้ประกอบการท่านนั้นนะครับผมที่ว่าจะทำหรือไม่ทำนะครับผมลุยต่อหรือไม่ลุยต่อแต่ให้เข้ามาเรียนรู้ก่อนอันนี้คือเป็นหลักเลยนะครับถ้าเราไม่รู้อะไรเลยก็คือเราจะมืดบอดทุกอย่างแต่ถ้าเกิดเรารู้แล้วเราเห็นแล้วการตัดสินใจอยู่ที่เราจะพูดแล้วว่าเราจะทำหรือไม่ทำถูกไหมครับโอเคครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับผมทางพี่จิ๋วมากวันนี้นะครับผมเควินนะครับมีโอกาสนะครับมาสาธิตนะครับในส่วนของเครื่องมือบางส่วนที่ผมเอามาให้พี่จิ๋วก่อนเพราะพี่จิ๋วอยากลองเล่นก่อนอะไรก่อนอยากเอามาทำที่บ้านก่อนนะครับเพราะก็เครื่องมือของ Dallee เนี่ยใช้ทั้งในบ้านทั้งในรถได้ทั้งหมดเลยนะครับวันนี้ผมก็เอามาส่งทั้งหมดนะครับก็จะเป็นเครื่อง steamer เครื่องซักพรมนะครับเครื่องดูดฝุ่นนะครับแล้วก็เครื่องมือขัดที่สามารถที่จะใช้งานได้ก่อนเพราะพี่จิ๋วเนี่ยไปเรียนเบื้องต้นมาแล้วนะครับแต่ว่าเรื่องของครบสูตรเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาสอนหลังจากที่เราติดตั้งเครื่องกันเสร็จนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวยังไงก็เจอกันครั้งหน้านะครับพี่จิ๋วผมจะมาสอนให้เต็มที่นะครับและผมการันตีได้ว่าร้านนี้จะเป็นร้านหนึ่งครับผมที่ทำเงินจากหลักพันเป็นหลักหมื่นจากหลักหมื่นเป็นหลักแสนแน่นอนครับขอบคุณพี่จิ๋วมากครับครับสวัสดีครับ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็กดติดตามที่สำคัญนะครับผมอย่าลืมกดกระดิ่งตรงนี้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 ด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้กับเควินด้วยครับขอบคุณครับ